วันนี้นะครับเรามีเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษนะครับซึ่งมีประสบการณ์เกี่ยวกับโรคซึ่งเป็นโรคที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในเมืองไทยนะักแล้วก็ไม่ค่อยมีผู้ป่วยในโรคนี้ที่เราจะรู้จักเป็นเรื่องของโรคข้ออักเสบรูมาตอยนั่นเองจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมเลยครับวันนี้นะครับเรามีเรื่องราวของแขกรับเชิญนะครับซึ่งอาจจะเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมนะครับได้ลองฟังประสบการณ์ชีวิตของเธอกันนะครับคุณสากุลประภาโสครับสวัสดีครับคุณเลยครับ คุณเล็กเองเป็นผู้ที่มีอาการป่วยเป็นข้ออักเสบรูมาตอยแล้วก็เป็นซิสที่รังไข่ด้วยตำแหน่รูมาตอยเรามักจะได้ยินว่าอายุต้องเยอะแล้วถึงจะเป็นนะคนี่เป็นได้งแต่เมื่อไหร่ครับอายุ27ค่ะทําไมเป็นง่ายเป็นได้27แต่ปัจจุบันของญาติอายุ43เป็นมาเป็นมา16ปีแล้วใช่คือคุณหมอก็บอกว่าโดยเฉลี่ยจะประมาณ30กว่าช่วงที่คนจะเป็นมากค่ะ อาการมันเป็นยังไงบ้างครั้งแรกเลยเราปวดเข่าก่อนโดยไม่ทราบสาเหตุก็นอนไม่ได้เลยทั้งคืนนะคะปวดขนาดนั้นได้เลยเหรอใช่ปวดมากไม่กินยาแก,ก้ปวดไม่ได้กินตอนนั้นไม่รู้นึกไม่ออกว่าเราควรจะกินยาก็มาหลับเอาตอนเช้ามืดอะค่ะจาย์คือเหมือนเหมือนกับเพลียแล้วก็หลับไปแต่พอตื่นมาเนี่ยก็เจ็บอีกไม่เลยค่ะเหมือนปกติใช,ใช่ค่ะแล้วหายไปเลยพอสามเดือนมาอีก อ๋อตอนเริ่มเป็นใหม่เนี่ยเขาจะเป็นเเป็นหายหายแล้วจะหายได้เองคุณหมอบอกอะฮะฮะเหมือนเป็นเป็นพรีรูมาตอยเนี่ยจะหายได้เองแล้วก็เริ่มไปยังไม่เอจใจแต่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเป็นอะไรก็ไปพบหมอกระดูกคุณหมอเขาก็ตรวจตรวจเขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรนะอะไรเนี้ยแล้วหลังจากนั้นเขามาถี่ขึ้นค่ะถี่ขึ้นที่ประมาณเท่าไหร่สามวันสี่วันใช่ค่ะแล้วเป็นที่ไหนฮะเริ่มมามือบวมค่ะ มือบวมข้างนึงอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็คือกว่าจะทราบว่าเป็นลูมาตอยเนี่ยเกือบสองปีอะค่ะโอ้แสดงว่าตอนนั้นตอนนั้นคิดเป็นอะไรคิดไม่ทราบค่ะก็ไปหาหมอกระดูบ้างไปหาหมอจีนจับเส้นอะไรอย่างนี้ค่ะก็ปวดเมื่อยธรรมดาใช่ก็แล้วก็พี่สาวเป็นแต่เราก็ไม่ได้นึกถึงว่าเราจะเป็นนะค่ะเพราะมันยังไม่ส่งอาการออกอาการใช่ไหมคะใช่ค่ะมันยังเป็นแล้วมันก็หายได้กินยาไหมยังไม่กินค่ะ แล้วจนกระทั่งมือบวมเนี่ยก็ไปมาหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าอืคุณคงจะกําลังจะเป็นรูมาตอยอเพราะมันเป็นโรคที่ติดต่อทางกรรมพันธุ์ได้ด้วยมันเป็นโรคทางพันธุก,กรรมคร่ะเป็นโรคทางพันธุกรรมคุณหมอบอกว่ามันจะข้ามไม่เกินหนึ่งเจเนอเรชันสมมุติว่าเอาคุณพ่อคุณแม่เราไม่เป็นปู่ย่าเราอ่ะต้องเป็นแล้วก็มาที่เราอย่างเงี้ยค่ะม,ม,มันจะส่งต่อมาใช่แล้วก็ คุณหมอก็บอกว่าเป็นก่อนก็ขาดทุนเสียเปรียบเพราะว่ามันต้องทานยาไปเรื่อยๆมันรักษาไม่ได้นะรักษาให้าออหายพอมันเป็นโรคเนื้อรางมันจะไม่มีทางหายใช่ไหมใช่ค่ะคุณหมอบอกว่ามันรักษาไม่ได้แล้วเราก็จะต้องถูกตรวจตรวจตับทุกสองเดือนเพราะว่าถ้าค่าตับเราขึ้น คุณหมอจะต้องรีบรดยารดยาคุณหมอบอกว่าคุณจะไม่เสียชีวิตด้วยโรคนี้หรอกค่ะแต่จะเสียชีวิตด้วยผลข้างเคียงของยา<อ>แล้วเราก็เริ่มกังวลนะคะเพราะมีเซียร,รอยใช่ไหมใช่หน้นาก็แรกๆยังหน้าไม่กลมค่ะเพราะทานเซียร,รอยน่าจะเป็นมูนเฟสใช่ไหมคะใช่<ะ>ใชแรกๆยังไม่เป็นแล้วพอหลังๆเราเริ่มหน้ากลมเราก็เริ่มกลัวละเราก็เริ่มหาทุกอย่างอะคะ่ะหมอจีนอะไรไปรักษามาหมดก็ก็ไม่ คือเป็นคนที่โรคไม่เคยสงบด้วยอะค่ะอาจารย์ปกติคนเป็นโรคนี้เขาบอกบางคนเนี่ยโรคอาจจะสงบสามปีหปีแล้วมาใหม่แต่เราเนี่ยเป็นตลอดเลยมันมีอุปสรรคในการใช้ชีวิตยังไงบ้างมากค่ะมากมากยาต้องกินเยอะละใช่ปวดเจ็บป่วยค่าบางทีเราซื้อน้ามาอย่างเงี้ยค่ะเราเปิดไม่ได้ไม่มีแรงแล้วการที่เราต้องกินสเตียรอยเนี่ยหมอเขาไม่ห้ามหรือแม่อะไรเดี๋ยวรือหมอเขาจัดให้เอง หมอจัดให้เองค่ะเพราะว่าถ้าไม่ทานเราอยู่ไม่ได้แต่ทงทีเห็นว่าเสียรอยก็ไม่ให้กินนานนี่แหระคือแต่คนเป็นลูมาตอยเลี้ยงไม่ได้เลยค่ะจ้าเพราะว่าปวดจนขนาดเปิดขวดน้ำไม่ได้ใช่ไหมคือนิ้วเนี่ยโดนเคาะแค่นี้ค่ะเล็กเจ็บแล้วนะคะอ๋อเหรอกระทบอะไรนิดนึ่ไม่ได้มันส้านเลยแล้วใช้งานมันไม่ได้เลยอ่ะทำงานทำการได้ไหมก็ลำบากอะค่ะ มันก็คือชีวิตไม่มีคุณภาพเลยใช่รู้สึกอย่างงั้นค่ะการเวลาเห็นคนเขาวิ่งได้แล้วเรารู้สึกว่าแค่เดินน่ะยังยากสําหรับเราเวลาที่โลกมันกําเริบมาอย่างนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการไปเที่ยวไปทัศนาจรนี้แทบจะสิ้นหวังไปเลยนะใช่ใช่ไหมเป็นข้อห้ามไปเลยใช่ไหมอะไรที่มันกระทบกระทั่งต้องกีฬาก็นี่หลังจาก15ปีผ่านไปจบห6ปีมาค้นพบบินได้ยังไง รู้สึกจะไปอ่านไปเจอในเว็บไซต์ก่อนแล้วก็มาซื้อด้วยตัวเองแล้วก็ตอนนั้นไม่ทราบว่ามีน้ำมังคุดด้วยก็ไปซื้อก็มาซื้ออาทีนอกไตอสูตรสีชมพูใช่เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ทานค่ะอพอดีว่าคุณหมอมียาใหม่มาเป็นยาฉีดก็ทำอันนั้นไปสองปีแต่ยาแพงมากก็รับอันนั้นไปสองโดสก็ประมาณปีครึ่งแล้ก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าแพงมากค่ะโดสหนึ่งเกือบสามแสนบาทฮ ยาฉีดนะคะแต่โรคสงบเลยแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะหายเจ็บหายปวดอยู่ได้หกเดือนเท่านั้นโดสแรกอยู่ได้หกเดือนสามแสนเกือบหกเดือนใช่ค่ะเกือบเกือบสามแสนค่ะสองแสนแปดหมื่นกว่าบาทอันนี้ต้องเป็นโรคแล้วโดนอยู่ได้หกเดือนหกเดือนคุณหมอบอกหกเดือนพอดีโดสละสาม่ะพอดีโดสที่สามเนี่ยค่ะอยู่ได้ปีหนึ่งพอปีหนึ่งปุ๊บเขามาเลยค่ะครบตามกําหนดเลยโดสแรกหกเดือนเป๊ะ คุณหมอนัดเราบอกไม่เป็นไรค่ะคุณหมอเรายังไม่ปวดกลับไปสองวันโทรนัดคุณหมอว่ามาแล้วค่ะโอ้มันมาตามนัดจริงๆนะอ่ะถ้าเสร็จปุ๊บก็เลยนึกถึงบิมค่ะกลับมาหาบิมนึกถึงบิมตอนตอนเข้าไปเนี่ยอ่านใช่ไหมยังไม่ได้ดูรายการเราใช่ไหมแล้วยังไม่ได้มาฟังอาจารย์พิเชษบรรยายได้แค่อ่านเฉยๆตอนอ่านรู้สึกยังไงรู้สึกว่าเออมันตรงอะค่ะ Mm hmm. เพราะว่าโลกเราเกี่ยวกับภูมิต้านทานนะ,ะก็เลยส,สนใจใช่ค่ะแล้วก็มาที่นี่แล้วก็มีทราบว่าอาจารย์จะบรรยายก็เลยมาฟังค่ะ uh huh. จะได้เข้าใจอะไรอย่างเง uh ี huh. ้ยเสร็จแล้วได้ทดลองบิมไปบิมไป,มไปก็ทานสิวสีชมพูสองแคปซูลก่อนก่อนก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็ mm hmm. น้ำมังคุดวันละหนึ่งซองวันละหนึ่งซองก็ดีค่ะก็ทานไปพอเดือนที่สองเนี่ยหยุดยาคุณหมอเลย เริ่มรู้สึกดีเมื่อเดือนที่สองใช่ค่ะหมายถึงว่ามันดียังไงฮะก็ไม่ปวดอะค่ะคือช่วงแรกเนี่ยยังมีบ้างเราก็ยังไม่กล้าทิ้งยาคุณหมอเพราะว่าด็อกเตอร์ก็บอกว่าอยาเพิ่งทิ้งนะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าผลพันธุ์ของเราเป็นผลพันธุ์เสริมอาหาร,รไม่ใช่ยาดังนั้นถ้าใครไปหาหมออยู่แล้วหมอแนะนํายาอะไรเราก็ไม่อยากให้หยุดหรอกนะเพราะว่าถ้าเกิดมามองดูตรงนี้เป็นยาและใช้แทนยาเราก็มันจะไม่สบายใจมันไม่ได้ออกฤทธิ์ทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากหมอเขายังให้ใช้ยาก็กคือใช้ยาอยู่ก่อนใช่ <Okay. S 2> พอ <So> เราดีขึ้นคุณหมอก็ก็ลดยาไปเองอความรู้สึกตอนที่ดีขึ้นหลังจากสองเดือนผ่านไปเนี่ยมันคล้ายๆหรือว่ามันดีกว่าไอ้ยาที่ฉีดไปเข็มและสา <3, S 2> แสนใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง,ลเ,ยงเลย อันนี้ก็ได้แบบ90้าเอร์เซนะคะคือเดือนหนึ่งอาจจะมีมาสักนิดสักครั้งหนึง่ง <ลๆ S 2> แล้วก็หายเองโดยไม่ต้องทานยากแก้ปวดอก็ดีกว่านะดีกว่าสามแสนนะดีกว่ามควรควรหนึ่งใช้ได้กี่เดือนหนึ่งเดือนทานสองขวดอ่าสองขวดก็ตกประมาณ5,000บาทใช่แล้วถ้าน้ำด้วยก็ประมาณเจ็ด แปดพนนะน 8, แต่ว่ามันก็เป็นช่วงแรกพอดีขึ้นก็ลดเหลือสองแคปซูลนะคะแต่ยังไงมันก็ไม่เป็นแสนเนาะหกเดือนนี่ไม่เป็นแสนแน่นอนใช่ไหมและนี่ทานมาต่อเนื่องมากี่เดือนและะ้วครับก็ทานมาปีกว่าแล้วะคะ่ะอีกว่าแล้วทานตั้งแต่กลางปีห้าห้านะคะในลองเล่าการเปลี่ยนแปลงหลังจากเริ่มทานมาจนถึงปัจจุบันสิคะก็อืม เดือนแรกเดือนแรกยังยังไม่ทราบหรอกค่ะเพราะว่าทานยาคุณหมอด้วยพอพอเดือนที่สองคุณหมอนัดพอเราบอกว่าโรคสงบมากเลยคุณหมอก็บอกไม่ต้องทานยาพอไม่ต้องทานยาเราก็ไม่ปวดอะค่ะอันนี้หมอก็ไม่ทราบว่าเราทานอะไรอยู่ทราบเราไม่ได้บอกอ่ะสองเดือนผ่านไปเข้าเดือนที่สามสี่เป็นยังไงฮะก็ปกติหลังจากนั้นก็ปกติมาเรื่อยใช่ใช่โดยการสูตรก็คือทานแค่บิมใช่ไม่ได้ทานยาคุณหมอ ว่าปัจจุบันยังทานอยู่ไหมคะทานค่ะยังทานสีชมพูเป็นด้วทานสีชมพูสองแคปซูลแล้วก็ทานสีเขียวสองแคปซูลเพราะว่าเคยมีเรื่องแพ้ถุงน้ำรังไข่ด้วยอ๋อเนี่ยถุงน้ำที่รังไข่มันมาโผล่ได้ยังไงฮะมันเป็นมาตอนห้าปีที่แล้วเคยเป็นสี่เซนคืออาจจะเป็นเกี่ยวกับภูมิหรือเปล่าไม่ทราบนะคะภูมิเราไม่ปกติเราเคยทานยากดภูมิเพรากดภูมิเอาไว้อคุณหมอเ็าบอกว่าปวดท้องไหมเราก็บอกไม่ปวดค่ะคุณหมอก็บอกดูจาก ฟิล์มอันต้าซาวน่าจะเป็นซีธรรมดาค่ะอาจจะยุบได้โดยการทานยาคุม,มทุกวันเพื่อไม่ให้มีรอบเดือนสามเดือนแล้วมาดูกันสามเดือนก็เขาก็หายไปพอผ่านไปสองปีมาอีกค่ะเท่าเดิมประมาณสีเส่เซนก็คุณหมอก็ให้ยาคุมอีกแล้วท่านี้เริ่มรู้สึกว่าตัวเองตัวบมวมอะค่ะเหมือนฮอร์โมนมันมากหรือเป่าไม่ทราบก็ก็ไปไปหาหมอแม เขาบอกว่าอุ้ยคุณเป็นอย่างนี้แล้วคุณยังไปทานฮอร์โมนจะทําให้คุณกลายเป็นมะเร็งได้นะทานยาเขาอะก็ลองปรากฏว่าสามเดือนผ่านไปกลายเป็นเจ็ดเซนกโูโอ้โหหมบอกว่าเอาไว้ไม่ได้เพ<ข>ราะจริงๆแล้วสี่เซนเนี่ยคือต้องบอ,อกแล้วอเราก็ดื้อเราก็แต่มันไม่ปวดท้องอะค่ะอาจารย์ก็เลยบอกขอขอลองวิธีเดิมแต่จริง,รงๆแล้วแอบ,แอบมาแอบมาทานบิม ทานสูตรสีเขียวก็คือมาด็อกเตอร์บอกว่าเอาเรื่องไหนก่อนเราบอกเราซีเรียสทั้งสองเรื่องนะตอนนั้นนะคะก็เลยทานพร้อมกันเลยค่ะอแต่ทานยังไงฮะทานเช้าเขียวกลางวันเขียวแล้วก็เย็นชมพูก่อนนอนชมพูแล้วก็น้ำอีกหนึ่งเซาะอ๋อสี่เวลาเลยเขียวเขียวชมพูชมพูใช่ตอนนั้นด็อกเตอร์บอกว่าไม่แน่ใจว่า จะ,จะดีไหมเพราะว่าปกติควรจะเป็นทีละเรื่องทีละสูตรแต่เราขอลองนะคะแล้วผลเป็นไงบ้างแล้วก็ไปตรวจแต่ตอนนั้นอะตอนที่จะมาทานบิมมาไปตันนาซาวอะจากเจ็ดเซนเขาเหลือสี่เซนนะคะอ๋อลดแลแต่ว่ามีรอบเดือนปวดท้องมากครูคุณหมอบอกว่าหน้าตามันดูเปลี่ยนไปจากเดิมมาค่ะเราก็ว่าอืมไม่เป็นไรค่ะขอลองก่อนอก็ทานบิมไปได้ ประมาณไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งรอบเดือนมาปวดมากปวดจนต้องลาง,งานสามวันนะคะเราก็คิดว่าบิมจะช่วยได้ไหมเนาะก็ลุ้นนะคะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเดือนหน้าปวดก็คงต้องไปผ่า,า,ต,าตัดหมอหอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าก็ลุ้นจนรอบเดือนใหม่อีกเดือนหนึ่งไม่ปวดเลยมไม่ปวดเลยก็ทานบิมต่อไปอีกรวมแล้วทั้งหมดสี่เดือนไปตรวจเหลือเส้นเดียวซึ่งคุณหมอเขาก็แปลกใจนะค่ะ คุณหมอบอกดีใจด้วยเพราะว่าเซนเดียวคุณหมอถือว่าปกติผู้หญิงมีทั้งนั้นามไม่ได้ถามาะคุณหมอไม่ได้ให้ยาอะไรมาให้อาให้ให้ยาคุมแล้วเราไม่ทานแล้วก็ถ้าหากว่าในนาทีนี้ให้คุยกับผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องบิ่มใช่เลยค่ะก็ เราอยากให้คิดถึงคุณภาพชีวิตคิดถึงระยะยาวอะคะ่ะว่ายาเนี่ยมีผลข้างเคียงอะคะ่ะแล้วก็บิมเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์เป็นอาหารเสริมใช่แล้วก็ตอบคำถามคุณได้อะคะ่ะว่าทำไมถึงช่วยได้นะคะอยากให้ถ้าสนใจอยากให้มาฟังด็อกเตอร์พูดบรรยายเพราะว่าคุณจะเข้าใจว่าบิมทำงานยังไง คือไม่จำเป็นต้องเชื่อทันทีคร<ช>ับศึกษารายละเอียดค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดวันอาทิตย์มาที่ตึก r อเอสบนถนนรัชดาจะได้ฟังคนที่มีประสบการณ์ตรงในหลายๆโรคภัยไข้เจ็บน,<ช>นะคะ,คะให้เห็นเป็นประจักษ์พยานอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่คุณเล็กบอกเป็นวิทยาศาสตร์มันคือเป็นสิ่งเป็นการค้นคว้าเป็นการวิจัยที่ได้รับการพิสูจน์แล้วจากผู้มีประสบการณ์<ช>ะครับต้องขอบคุณคุณเล็กมากเลยครับขอบคุณมากครับ